สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ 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 เอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ ฟ้าจะถล่มดินจะทลายแล้ว แต่รถขุดก็ยังทำงานครับพี่หลง พี่หลงครับพี่หลง นี่เป็น ฟุโซ FN 527 S10 Speed แล้วก็มีฟุโซหัวปลาดุก มี kobelco SK 200 รุ่น SM นะครับแล้วก็ Super X แล้วก็โคมัสุ 200-7 แต่ว่าข้างบนนั้นฝนจะมาแล้วพี่น้องคอยดูผมจะวิ่งขึ้นบ่อได้ไหม แล้วก็มี Cat 320 GX นะครับแล้วก็มี Cat 312D โอ้ นี่ครับ27น้อง อีซูเดกา วิ่งจาก อ่างเก็บน้ำขึ้นไปเทข้างบนครับ ฝนตกก็จะมีดินมีโคลนอยู่แต่ว่าดีนะ ยังเป็นดินแข็งอยู่ อันนี้ ไปลอยเอาหม้อก๋วยเตี๋ยวมาครับ มาดูเจ้า SM นอนพล สติกเกอร์ครับนะ โชเฟอร์จุกจัดให้ 0.93 ลูกบาศก์เมตรนี่จัดเต็มครับ 7 ตันครึ่ง JO 5E TG A7B คายาบะ สีมินนะพี่น้อง ที่ร้านมีทอนครับ ฝนจะมาเดี๋ยวนี้แหละ ไม่เกิน10 นาทีครับ คุณจะขึ้นบ่อไวไหม อันนั้น YN อันนี้ YN 15นะน้องทางนู้น YN 12 5,000 ชั่วโมงยังเปรี้ยโอ้ ยุค90นำไปแล้วโอ้ ทีมงานธนบุรีพี่น้อง เสียเซฟจัดให้โอ้ น่าจะ195นี่ โอ้ หนืดหนืดชอบ หนืดหนืดผมชอบ หัวปลาดุก หัวปลาดุก ไป 27 พี่น้อง จัดจ้านอยู่แล้วคันนี้ โอ้ เจ้า SM นะพี่น้อง ดูแลด้วยอาริยะจัดให้ ดำส่วนใหญ่เป็นยุค 90 ครับ พี่ร็อกครับ ร็อก โอ้ เดี๋ยวไปดูหลายๆ ค่ายหน่อย โอ้ พี่โคก็มา 200-7 นะ โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ นี่เจ้าพ่อครับ เจ้าพ่อ เจ้าพ่อธนบุรี นี่เติมน้ำมันอะไร น้ำมันพืชเหรอ <laughs> ฮะ ใช้น้ำมันพืชอะไร <laughs>
เอาช็อตเด็ดให้รอบนึง
โอเค
เอาไหม
เอาดิ
เดี๋ยวยกล้อให้ดูเลย
รถคันนี้กินน้ำมันจิ้งเหลนนะพี่น้อง <laughs> ใช่ไหม เอา ขำๆ พี่น้อง ดูเจ้าซูเปอร์ XM XM YN 12 โอ้ ท้องฟ้านะมันเฮ้ย สิมาแล้วฝน นี่ตัวนี้ 26 หรือเปล่า สับสถาพร นี่ครับ แล้วก็มีรถไถอยู่ข้างบน เร็วๆ หน่อย เร็วๆ หน่อย เติมน้ำมันนะ <laughs> ไวหน่อย ฝนจะมาแล้ว ไวๆ หน่อย <laughs> ดีครับ เสี่ยพรรษา เสี่ยพรรษาครับ YN 12 พี่น้อง อ่ะ อย่าดูตั้งรับนี่เขาเขียนว่าเมกา FM แต่งรอครับ ฝั่งนู้นก็มียางก้าวน้องวิ่งครับ โอ้ โอ้ จัดครับ จัด สุดอีหลี สุดอีหลี ซูเปอร์ XM นะครับ ซูเปอร์ XM ร็อก ร็อก สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck จบด้วยโคมัสุ200-7ไม่ไหวเลยพี่น้องฝนจะมาครับนี่ ขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรถไปกับเสียแซบอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ